หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เธอทูลชาติศาสตร์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับกลับมาติดตามข่าวการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานี่คือช่วงของรายการนทพพัฒนาประจำวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์นะครับในวันนี้ครับมาติดตามข่าวภารกิจของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งนะครับในงานขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลและการเปิดทางระบายน้ำของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหกสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ครับไปที่การปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดเจ้าที่ชุดขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลชพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับในการเข้าไปดำเนินการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ของบ้านหนองเปือครับซึ่งก่อนหน้านี้ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคซึ่งผลของการปฏิบัติงานนะครับขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลอยู่ที่ความลึก หกสิบสาม เมตร ปริมาณน้ำ สาม ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงครับณพื้นที่ของบ้านหนองปือหมู่ที่ห้าตำบลไม้เค็กอำเภอเมืองปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ มาต่อที่ภารกิจของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหกสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหกสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วของหน่วยครับพร้อมกับยุทโธปกรณ์ไปร่วมกับอบต.บุงค้าในการเข้าไปดำเนินการขุดลอกคลองเปิดทางระบายน้ำโดยเป็นการกำจัดเศษขยะและกิ่งไม้ขนาดใหญ่ที่ไหลมาติดบริเวณคลองน้ำค้าในพื้นที่ของหมู่ที่สิบสี่ครับ เพื่อเป็นการเตรียมรับสถานการณ์ภัยพิบัติและพื้นที่เสี่ยงภัยต่อการเกิดอุทกภัยอีกทั้งเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยครับณบริเวณคลองน้ำค้าหมู่ที่สิบสี่ตำบลบุงค้าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวประจำวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในช่วงเวลาของรายการนทพพัฒนาวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
ทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา